มีคนมาชวนว่าดูแลกระดูกไหมประมาณนั้นเนาะปฏิเสธทันทีไม่เอาฉันดูแลหัวใจดูแลสมองดีกว่า ดูแลทำไมกระดูกเดินได้วิ่งได้ขึ้นเขาได้ทำอะไรทุกอย่างได้ปกติไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ใดๆเลย ไปดูแลทำไม วันหนึ่งได้ตรวจมวลกระดูกอยู่ในเกณฑ์บางชนิดที่เรียกว่าบางกลางๆค่อนลงมาข้างล่างนะยังไงดีแล้วยิ่งพอมารู้ความสำคัญของแคลเซียม ว่ามันสำคัญกับร่างกายอย่างไรมันเป็นแร่ธาตุที่เราขาดไม่ได้และเราสร้างไม่ได้เองด้วยต้องกินเข้าไปเนี่ยแล้วเป็นตัวเองเป็นคนไม่กินผักกินน้อยมากก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะลองดูสักตั้ง ว่ามันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า ตอนที่รู้จัก Dr.BOPLUS เนี่ยเขายืนยันว่ากินแล้วได้ผล เราเองก็ กึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อจะกินแบบซื่อสัตย์ เคร่งครัด3 เดือนทุกวันไม่หยุด มันขึ้นให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะไม่ได้ขึ้นน้อยๆจากตรงกลางสีเหลืองขึ้นมาสีเขียวแบบกระโดดเลยอ่ะ เฮ้ยมันแน่ว่ะก็พอพิสูจน์แล้วก็เข้าท่าแฮะ เอากินก็กิน <laughs> กระดูกพรุนนี่ไม่มีอาการเตือนนะ จนกว่าจะหักนั่นแหละ อันนั้นสำคัญที่สุดเลยอะสำหรับทุกความรู้ทั่วไปคือเดินเหินได้เนี่ยมีอะไรสำคัญกว่านี้แหละถ้าคุณคิดว่าคุณเดินไม่ได้แล้วอะ
คุณผู้ชมที่ต้องการคำแนะนำหรือปรึกษาเกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงของคุณภาพกระดูก หรือต้องการตรวจมวลกระดูก ติดต่อสอบถามที่ 0817249322 หรือ 021029437